เรานั้นมาพูดคุยกันเรื่องหลักๆ ก็เป็นยุทธศาสตร์เพื่ออนาคตของนักโฆษณา เป็นหลักนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าน้องๆนั้น เมื่อกี้ได้มีการถามไถ่กันนะฮะเรียนอยู่นิเทศศาสตร์ ปีที่ 4 นะฮะ
ผมต้องการให้กำลังใจเด็กรุ่นนี้เนี่ยนะครับให้มีกำลังใจ ไอ้เด็กเหลือขอคนนี้คือผมเลยเนี่ยฮะเป็นหนี้คนได้ยังไงทั้งโลกเลยเนี่ยนะครับ 2.7 พันล้าน US ดอลลาร์ เอากระดาษไปขายนะครับออกบอล นะครับแล้วผมก็ไปโรดโชว์เองนะ98 มีนาคมเนี่ยนะผมออกบอลขายได้650 ล้านเหรียญ วันนั้นเนี่ยนะฮะรัฐบาลไทยออกบอลก็ไม่มีใครซื้อ ทีนี้วิธีการวันนี้ผมจะบอกเป็นทริคนะฮะการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ มันจะต้อง ในตำราไม่มี